Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Baldi's Basics ตอนที่ 2 ตอนแรกผมก็จะทำคลิปนี้แค่คลิปเดียว แต่ปรากฏว่าทำตอนแรกลงไปแล้วแม่งบูมเฉยเลย บูมยิ่งกว่า Minecraft ซะอีก เพราะงั้นในคลิปนี้เราจะกลับมาเล่นเกมนี้กันอีกรอบหนึ่ง โดยเป้าหมายในคลิปนี้ของผมก็คือ ไม่ชนะกูไม่เลิก แป๊บนะ เพิ่งเห็นว่ามีข้างนอกด้วย งั้นขอไปสำรวจดูก่อนละกันว่าข้างนอกโรงเรียนมีอะไรบ้าง มีสนามหญ้าโง่ๆกับรั้วไม้พังๆ แล้วก็ท้องฟ้าสุดสมจริง ไอ้ก้อนขาวๆนั่นคือเมฆเหรอวะ โอเค คงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ที่ต้องมาดูก่อนเพราะว่าถ้าเกิดตอบคณิตศาสตร์มันผิดข้อเดียว เดี๋ยวมันจะเอาทางออกไปแล้วเราจะดูไม่ได้ เดี๋ยวนะ ถ้าตัวละครเราเข้าโรงเรียนมาจากทางนี้ แล้วทำไมตอนนี้มันล็อกอะทำไมเราเข้าเราเปิดเอ้ยทุยเราเปิดออกไม่ได้ บาวดี้มึงทำอะไรมึงเนี่ย ถ้าในคลิปนี้ผมพูดผิดบ่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนมาแล้วก็มาอัดคลิปเลยทำไมผมอาจจะเบลอๆนิดนึง นี่แหละฮะสภาพของคนที่ต้องมานั่งคิดเลขพร้อมกับพูดไปด้วยพร้อมกันแยกประสาทไม่ออกเว้ย โอเค เอาใหม่ตั้งสติ6ลบ8เท่ากับลบ2
Answer the three. You're doing fantastic. Problem 2. 7 plus 1 equals
ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรหรอกนะ คือผมกำลังนั่งฟังอาจารย์มันพูดอยู่ ซึ่งผมเพิ่งสังเกตว่ามันอ่านโจทย์ให้ฟังด้วย
You're doing fantastic.
งั้นแสดงว่าไอ้โจทย์ที่3ของสมุดเล่มเนี่ย คือมันก็จะอ่านโจทย์ให้ฟังด้วยใช่ไหม แสดงว่าเราก็ต้องฟังที่อาจารย์มันพูดหรือเปล่า ถึงจะตอบมันถูก โอเค ฟังแป๊บนึง โอ้โห หูฟังกู เออ มันพูดจบยัง โอเค มันพูดจบแล้วตะกี้โอ้โหเสียงแม่งอย่างดังสะดุ้งเลย ดังถึงขนาดที่ว่าผมต้องถอดหูฟังทิ้งอ่ะคิดดู สรุปเลยคือมันไม่ได้ช่วยอะไรทั้งนั้น คือยังไงมันก็เป็นเสียงซ่าๆอยู่ดี บอกตามตรงตั้งแต่เล่นเกมนี้มาผมไม่เคยชนะเลยสักครั้งหนึ่ง แต่ ที่ผมเล่นมารอบเนี้ยคือผมพอจะจำได้แล้วว่าสมุดอ่ะมันอยู่ที่ตรงไหนบ้าง สองเล่มแรกจะอยู่ทางฝั่งขวา ส่วนเล่มที่ผมกำลังจะไปหาอยู่คือตรงนี้ คือแถวๆห้องครูใหญ่ อีกเล่มหนึ่งก็อยู่ตรงห้องที่อยู่ข้างๆกับโรงอาหาร แต่ปัญหาคืออีกเล่มหนึ่งอ่ะเล่มสุดท้าย ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะผมไม่เคยเก็บมันได้เลย เก็บได้สูงสุดก็แค่6เล่ม อ๋อใช่ลืมบอกไม่นับไอ้2เล่มแรกที่เก็บตอนที่อยู่หน้าโรงเรียนนะ ซึ่งถ้าทุกอย่างไม่ผิดพลาดนะบอดี้มันอยู่ทางฝั่งซ้าย โอเคถูกต้อง แต่ไอหุ่นกระบอกนี่ไม่เกี่ยว มันมาของมันเอง ดีนะมันใช้แค่ตอนหันซ้ายหันขวา อย่ามาดันกูติดกำแพงแล้วกัน แวะซื้อน้ำแป๊บหวัดดีครูใหญ่ bye bye ครูใหญ่ ฝากเก็บไอหุ่นยนต์นั่นด้วย เออโอ้มันหันหน้ามาแล้ว ผมว่าผมวิ่งไม่น่าทันอ่ะ โอเคไม่ทันมันมาแล้วโอ้ยเลี้ยวขวาไม่ทันชิบหาย โอ้โห และแม่งดังซะสุดทางเลย และทางตันด้วย เออ โอ้ยลืมไปครูใหญ่แม่งอยู่ เออดันไปขอเก็บสมุดห้องนี้ก่อน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับมาอีกรอบนึง วิ่งสมุดอยู่แค่เอื้อม วิ่งไป โอเคทัน โอเค ทีนี้จะมาจับกูก็มาจับเลย รอละ ยอมมอบตัวละขี้เกียจหนี หนีไปก็เปลือง stamina เปล่า ไม่วิ่งไวกว่าผู้เล่นไม่ขี้โกง
For you.
ครูใหญ่สับขาไว
Will you learn?
แม่เหมือนรู้ใจกำลังจะทักเลยว่าตานี้ไม่เจอเด็กกระโดดเชือก พอคิดปุ๊บแม่งได้ยินเสียงเพลงมันมาเลย ได้โปรดอย่ามา jump scare หน้าประตู อย่าดักหน้าประตูแล้วกัน โอเคมันอยู่ฝั่งนู้น อาจารย์อยู่ฝั่งทางนู้น งั้นผมก็บิดมาทางฝั่งนี้ หันขวาอีกทีแล้วมาเจอเด็กกระโดดเชือกอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยคุณร้องเพลงอะไรของกูวะเนี่ย ห้องนี้ไม่มีแม่กุญแจอยู่ เสียดายเอามือเอื้อมเข้าไปหยิบไม่ได้ โอ้โอ้เด็กกระโดดเชือกมา มันอย่ามา ไปไกลชู วิ่ง เฮ้เฮ้มันคงจะตามผมไม่ทันหรอก มั้ง โอเค มันน่าจะไม่ตามมาแล้วแหละแม่กุญแจน่ะ มีอยู่จริง แล้วมันอยู่ในมือของฉันแล้ว <laughs> สักพักครูใหญ่มานี่จบเลยนะ <laughs> เล่มที่ 5 ฉันได้ยินเสียงทุกครั้งที่คุณเปิดประตู เฮ้เฮ้อย่ามาแตะเหล่าใส่กู มึงไม่มีหูด้วยซ้ำ เล่มที่ 6 โอเค ปัญหาตอนนี้มาแล้ว คือผมไม่รู้ว่าเล่มสุดท้ายเนี่ย เล่มที่ 7เนี่ย มันอยู่ตรงไหน ได้เวลาเดินหาทั่วโรงเรียนแล้ว เดินหาไม่เท่าไหร่ แต่บอดี้มันว้าวไปขึ้นต้องระวัง
Running in the halls. 30 seconds.
เออ30 วิอีกแล้ว แค่เผลอกดวิ่งนิดหน่อยเออาเออาทำเป็นจับ แม่ กูจะรอดไหมเนี่ย ได้ยินเสียงเพลงนี้รู้สึกแบบชื่นใจจริงๆ มีคนเปิดเพลงให้ยันหน้าห้อง อ้าว กูไม่น่าทักเลยเฮียแม่งไปแล้ว ผมจะท้อชีวิตตัวเองแล้ว ยังไงผมก็ไม่น่ารอดอ่ะ เชื่อผมว่ามันต้องดักอยู่หน้าห้องแน่ๆบอดี้อ่ะ เออ มาเลย แล้วประเด็นคือแม่งมาจริงด้วย ผมแค่พูดเล่น มาเริ่มใหม่กัน เจอเหรียญตกกลางพื้นผมเก็บขึ้นมาครูใหญ่เห็นครูใหญ่ไม่เอ็ดด้วย เออไม่จับผมด้วย ที่ผมวิ่งและจับจังเลย แม่โรงเรียนนี้เป็นอะไรกันเนี่ย ตอนนี้ผมไม่กลัวอาจารย์แล้วผมมีเป๊ปซี่พิฆาต2อัน เว้นไอตัวนี้ไอตัวนี้มันใช้เป๊ปซี่ไม่ได้เป๊ปซี่ไม่มีผลต่อมัน มันเป็นหุ่นยนต์มันไม่ลื่น ตัวมันใหญ่ครูใหญ่มาอยู่เดี๋ยวผมขอวิ่งแล้วกัน มันช้า เดี๋ยวโดนไอ้นั่นดันมาเหมือนตามเมื่อกี้อีก ทันแหละรอบนี้ ประตูอยู่ข้างหน้า โอเค สวย รอบนี้ไม่โดนดันเว้ย จะว่าไปหลังคาของห้องโรงอาหารทำไมมันถึงดำอย่างนั้นวะ เสียดายมันเงยขึ้นไปดูไม่ได้ ก็ไม่แน่อาจจะมีตัวอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ ไม่แน่อาจจะมีร้านขายเชือกมาตั้งอยู่ตรงข้างบนนั้นเพื่อให้เด็กกระโดดเชือกมาซื้อเชือกนั่นไหนมันมาละ เออ ดีนะไปเกินไกล เนี่ย ที่ผมตัดเชือกของไอเด็กกระโดดเชือกเนี่ยไม่โดนข้อหาว่าบูลลี่กันหรือไงวะตะกี้ครูใหญ่ก็เห็นไม่โดนจับ หาเล่มแล้วโว้ยบอดี้อยู่ไหนวะ โอ้มันอยู่ข้างหลังเลยวิ่งละวิ่ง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  สาธุใหญ่ครูใหญ่อย่าเพิ่งมา โอ้โหแม่งมาเลย แป๊บซี่ อีกอันนึง ถ่วงเวลาไว้ก่อน ขอเก็บสมุดเล่มนี้ โอ้ stamina หมด เออ เน่อเฉยเลย เออ ช่างแม่งเถอะ เออ เต็มตัววิ่ง10 คูณ 100ได้เลย ก็ไม่ต้องนี่หว่าเดี๋ยวให้ครูใหญ่มาจับเอาก็ได้ จะได้ไม่ต้องวิ่งอู้กันแกมาก่อน โอ้โห แล้วแม่งดีนะไม่เดินวิ่งออกไป ครูใหญ่ครับครูใหญ่ เออ มานี่ มานี่ครูใหญ่จับผมหน่อย โอเค 15 วินาทีน่าจะทันแหละ บาวดี้มันคงไม่มาไวขนาดนั้นหรอกมั้ง มั้งนะ เอ๊ะตะกี้ครูใหญ่วิ่งอย่างไวอะวิ่งผ่านหน้าต่างไปแป๊บเดียวเองอะเงี้ยวไปเลยอะ <laughs> อีกแค่3 วิเท่านั้น อีกนิดเดียว โอเค ออกได้แล้ว อย่านะสวิปอย่ามากวาดแถวนี้นะ เฮ้ย ห้องนี้เปล่านะที่มีสมุดอะอีกเล่มหนึ่งเฮ้ย ใช่ เจอแล้ว โอ้ อีกเล่มมันซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง ครบและ7เล่ม มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมเก็บครบ7เล่มแล้ว
Congratulations! You found all 7 notebooks! Now all you need to do is...
ตะกี้มันไล่ผมออกไปหาทางออกใช่ไหม แม่ทีนี้ผมเก็บสมุดครบและแม่งไล่ผมออกจากโรงเรียนดีจริงๆอ้อมไปทางโรงอาหารแล้วกันน่าจะไวกว่าอ้อมไปตรงหน้าโรงเรียนอ่ะเพื่อออกทางออก อาจารย์ตีอย่างไวโอ้ตรงนี้มีทางออกอีกหนึ่งทางเนี่ยนะคือผมสามารถออกจากทางนี้ได้เลยไหมจะได้ไม่ต้องอ้อมไปทางหน้าโรงเรียน ผมทำอะไรผิดปะเนี่ยทำไมโรงเรียนเป็นสีแดงอะ ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเกมผมเป็นสีแดง และทำไมเสียงในเกมผมหายไปเนี่ย ไม่รู้ให้เก็บกระป๋องเป๊ปซี่ไปหนึ่งอ๋อนี่เสียงเกมมาแล้วนี่เสียงเด็กกระโดดเชือกกับอาจารย์อยู่ และคือผมต้องทำไงต่อเนี่ยอะไรคือการที่ผมเข้าใกล้ประตูทางออกและมีกำแพงมากั้นไว้ไม่ให้ผมออกไปเนี่ยเกมนี้ต้องการอะไรจากผมเนี่ยโอ้อาจารย์แม่งมาแล้วมาเป็นดับเบิลเลย ครูใหญ่ครับทำไมโรงเรียนเป็นสีแดงตอบผมได้ไหม อ้าวบิดไปละ คือตอนนี้มีใครจะตอบผมได้บ้างว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ในโรงเรียนไม่มีใครคิดจะแปลกใจหน่อยหรอวะว่าทำไมโรงเรียนเป็นสีแดงเนี่ยทุกคนแลดูใช้ชีวิตตามปกติเนาะเหมือนโรงเรียนแบบปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูอย่างบูลลี่หน้าห้องดิไม่ยังยืนแข็งทื่อเหมือนเดิมเลย โอชิบหายจานแม่งเข้ามาแล้วโอ้แล้วแม่งอย่างไวไอ้บูลลี่ไอ้ส้มเพื่อนยากเอากูไปดิเพื่อนช่วยกูด้วย เสียงซ่าๆตอน jump scare อยู่ไหนวะช่างแม่งเอาเป็นว่ากูต้องมานั่งเก็บใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะบ่นอะไรตอนเล่นเกมแล้วปกติเวลาเล่นเกมผมก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเยอะแหละแบบเงียบมากๆแต่พอมาอัดคลิปอย่างนี้ก็ต้องพูดไงไม่งั้นคลิปมันจะน่าเบื่อ โอเคเล่มที่5ผ่านไปอาจารย์มันจะดักอยู่หน้าห้องไหมวะหันหลังโอเคมันดักอยู่เหมือนเดิมเลยไม่เป็นไรเรามีเป๊ปซี่พี่แค่2กระป๋อง มาดิรอมาใกล้ๆก่อนจะบอกนี้ครูใหญ่มาอยู่ใส่เกมหมาเลยแล้วกันโอเคถึงหน้าห้องแล้วรออาจารย์มาใกล้ๆแล้วก็ปานกระป๋องกระบวนท่าที่1กูคิดชื่อท่าไปทันเว้ยไปละช่างแม่ง เล่มที่6ผ่านไปตอนนี้เหลือแค่เล่มเดียวแล้วต้องย้อนกลับไปเอาที่แถวห้องครูใหญ่และย้อนมาทางที่ไม่มีไฟ หันหลังแป๊บโอเคบอดี้มันติดอยู่หลังกำแพงมีเวลาให้เอาไม้กุญแจจากห้องนี้อยู่ เอามาด้วยติดมาติดมือมา เพื่อได้ใช้ไหนดูซิอาจารย์อยู่ไหนแล้วโอ้โหใกล้มากอาจารย์วิ่งอย่างไวอ่ะแต่ผมมีเป๊ปซี่อีกกระป๋องอ่ะเอาไหมล่ะนี่เลย จัดเป๊ปซี่สาดใส่หน้าอาจารย์แบบจุกๆ โว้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 ต่อฟังพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นอย่าซิ่งพี่ ครูใหญ่อยู่เดี๋ยวผมโดนหาว่าวิ่งอีก แต่ก็ขอบคุณที่มาส่งนะไวกว่าเดิมเยอะเลย
Congratulations, you found all seven.
นี่ขนาดผมเบาเสียงเกมลงไปเยอะเลยนะเนี่ยพูดโคตรเสียงดังเลยโอ้แล้วผู้ใหญ่ข้างหลังบูลลี่เหรอ โอ้ไม่ใช่ผู้ใหญ่แล้วเสื้อเขียวมาแต่ไกลเลยไม่ใช่ละล็อกเลยโอเคตอนนี้ผมเก็บสมุดครบ7เล่มแล้วและตอนนี้มันมีทางโผล่ขึ้นมาตรงโรงอาหารแต่พอผมเข้าใกล้ปุ๊บเนี่ยมันก็ออกไม่ได้และคือผมต้องทำไงต่อเนี่ยตอนเนี้ยต้องไปทางหน้าโรงเรียนเหรอ โอ้ตายกว่าจะผ่านไปได้ ไม่น่าไปถึงครับผมว่านะ โอ้ยเดี๋ยวอาจารย์แม่งอ้อมมาไวเกินไปเปล่าโอ้และเสียงอะไรแม่งอย่างดังเลยอาจารย์ก็วิ่งอย่างไวตอนนี้มันเกิดที่อะไรขึ้นมาวะเนี่ยพูดไม่ทันหมดแล้วถ้ากูตายนะกูโกรธ
Surprise, motherfucker.
เดี๋ยวกูจะทุบมึงด้วย hand spinner นั่นแหละไอเวรเอ้ย